ดีสบายดีสวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเนาะจ้าเนาะ ทุกคนค่ะมื้อนี้น้องแพรวาก็เลิกงานไวเนาะจ้าก็พอดีว่าเอาขนมปังนะคะ อ่า ฟาร์มเฮาส์เนาะหรือว่าขนมปังโฮมวีตนะพี่น้องเนาะที่ อ่า เอา น้องเพิ่นกินนำบ่ทันนะคะ เพราะว่ามันเบิดอายุเนาะ แพรวาก็เลยเอามาให้ป้านั่นจ้ะบ่อนเก่าบ่อนเดิมเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งเนาะ เลยจ้ะทุกคนเนาะก็ให้หลายเติบแล้วให้ป้าก็ได้ ป้าก็เริ่มทยอยมากินกันล่ะ เพราะว่าอยู่นี่มันสิเย็นเนาะจ้ะเนาะนี่เด้ เพิ่นก็เริ่มมากินแหละอยู่สโมสรของหมู่บ้าน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าเนาะบ่ายโมงครึ่งกะ สีแดดร้อนๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดนะคะ นี่เลยบรรยากาศก็สีลมลมลมลื่นเนาะ โอ้โห อันนี้คือเฉพาะในหมู่บ้านซื่อๆนะทุกคน แต่ยังว่าบรรยากาศแบบเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวเลยเนาะ ร่มรื่นไหม มีแบบว่าให้เฮาได้นั่งพักผ่อนอ่ะหย่อนคลายเนาะ อยู่ในร่มอ่ะอยู่ในฮ่มกกหมอกกไม้นะ เพิ่นปลูกกกไม้เป็นแถวเนาะ แพรวาเลยคิดเห็นบ้านแพรวานะทุกคนบ่อนที่ใดบ่อนใดที่แบบว่าเงียบก็คือเงียบแป้นเอิดเติดโลด <laughs> บ่มีฮ่มอันนี้มันสิมีอ่าอายน้ำเนาะสิขึ้นมามันก็สิเย็นๆแน่นะคะ นี่เลยปลาดุกส่วนมากตรงนี้น่าจะมีแต่ปลาดุกตัวใหญ่ๆมากิน เพราะว่าตรงนี้น้ำมันลึกนะคะ นี่เลย เนาะ กา เจ้านายเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะเนาะทุกคนเนาะแพรว่าก็สิมาขอเว้าเรื่องกันแบบว่า อ่า เศรษฐกิจเนาะอยู่ในลาวเจ้านายเพิ่นก็บอกว่าเป็นห่วงเป็นใยเด้เพิ่นว่าจั่งใดก็อ่าให้อดเอาเด้อเฮ็ดงานก็ได้เนาะเพราะว่ากว่าเจ้านายเพิ่นจะมีมื้อนี้นะทุกคนกว่าเจ้านายจะสนุกสุขสบาย หรือว่ามีเงินมีบ้านมีรถเพิ่นก็ลำบากคือกันเพิ่นก็ว่านะคะ ทุกคนกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ นะเพิ่นว่า ทุกคนเราก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กันไปว่า โอ้ยแพรว่าได้ฟังคำเจ้านายเว้าแล้วแบบซึ้งนะทุกคนซึ้งใจมากๆเลย ขนาดเนาะเจ้านายของน้องสมศรีนะทุกคนขนาดท่านมีเงินนะ ท่านรวยนะ แล้วก็แบบว่ามีบ้านนะ หลายหลัง มีรถนะทุกคน ท่านยังแบบว่า ไม่ถือตัวยังแบบต้องทำงานอะ คือต้องทำงานเหมือนกันนะ ไปดูแลคนแก่ หรือว่าไปดูแลคนแบบ อ่า คนผู้สูงอายุอ่ะทุกคน โอ้โหแพรว่าฟังแล้วแพรว่าอึ้งเลยเนาะแบบ เนี่ย แม่ก็ทำงานเหมือนกันที่แม่ได้เงินมา เอามาซื้อขนมซื้อนู่นนี่นั่นให้พวกหนูกินน่ะ แม่ก็ไปทำงานนะ แม่ก็ไม่ได้เอาแต่เงินรอเงินลูกนะ อย่างเดียวนะ คือเงินเงินลูกที่หามาแม่ก็เก็บไว้ เอาไว้เผื่อใช้ในอนาคตต่อไป คือโอ้โห ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนความคิดของคนไทยเนาะส่วนหลาย เนี่ยแหละถ้าหนูทำงานเหนื่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่เราก็ต้องแบบอดทน ก็ต้องอดทน ก็ต้องตั้งใจต้องขยันแล้วก็ต้องแบบ คือแพรว่าบอกเลยนะทุกคนว่าคนที่อยู่ข้างๆรอบกายอ่ะคือจะสอนแบบว่าเรื่องการแบบว่า อ่า เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการอ่าเก็บเงิน แล้วก็เรื่องการทำงานนะทุกคน จริง ๆ อยู่เนาะว่าเฮ็ดงานแต่ละบ่อนน่ะเชื่อเลยว่ามันจะมีอุปสรรคนะทุกคน จะมีอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ที่เข้ามาในชีวิตอะอ่ะในระหว่างที่แพรวาพูดนะคะ ก็นั่งดูปลาไปด้วยนะคะ ขนมปังให้ก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอะเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ต้องแบบ อืม นี่แหละคือความห่วงใย ความปรารถนาดีจากคนไทยที่มีให้คนลาวอะ่ะ แต่คนลาวบางคนอะ่ะ เคยรู้บ้างไหมเคยเห็นบ้างไหมว่าเขาอะ่ะ ที่เขาพูดอะ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาอ่าอยากเข้าไปยุ่งหรือว่าอยากเข้าไปแบบอิจฉานะ บางคนนะคือพูดแบบว่าอิจว่าเขาอิจฉาเนาะแต่ที่จริงทุกคนเชื่อไหมคะ ถ้ามองลึกๆการที่เขาพูดอ่ะ ก็แสดงว่าเขาห่วงเรา เขาห่วงใยเราเขาบอกให้เรารู้ไงว่า เออ ตอนนี้เศรษฐกิจเรามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะ ถ้าคนจีนไปลงทุนที่ลาวเยอะอะมันก็จะเป็นผลไม่ดีนะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าคนจีนอ่ะเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะทุกคน คือเขาพูดอะแต่กับเรากับคนลาวบางคนอะแต่กลับมองว่าคนไทยอิจฉา ไม่มองว่าเขาเป็นห่วงเขาเตือนเขาตำอ่าเขาเขาแบบว่าบอกให้เราได้รู้ไว้อะแพรวานะ ทุกคนอยู่ที่ไทยนานมาก แพรวาพอจะรู้นิสัยคนไทยนะ จริง ๆ ทุกคนคือเขาจะเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกยังไงก็จะพูดออกไปอย่างนั้น แล้วก็วิเคราะห์พินิจอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงคือเขามองเห็นเส้นเส้น เส้นเห็นมองเห็นเส้นขนานแล้วไงเอออันนี้ก็คือฝากไว้เนาะอุ้ยเต่าเจ้าเต่ามาเร็ว เต่าเต่าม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 าลอยมาลอยมาลอยมาเร็ว เจ้าเต่า พี่เต่ามาเร็วพี่เต่า พี่เต่ามากินเร็ว เอาหัวขึ้นมา พี่เต่าเอ้ยปลาเอาไปแล้วอ่ะไม่ทันพี่เต่าอ่ะ พี่เต่าอยู่ไหนอ้าวร้องเรียกไม่มา และทุกคนเสือบอกความโชคดีของน้องแพรว่าหันอัน คือแพรว่าหันอยู่ตรงเนี้ยคือโชคดีมากว่าโอ้กินน้ำบ่ทันนะคะ เต่าเพิ่นกินน้ำบ่ทันปลาเพิ่นหยาดไปกินก่อนเอาพี่เต่า พี่เต่าเนี่ยเนี่ยเพราะว่าบ่ว่าสีได้อีหยังมากก็แล้วแต่นะเจ้านายของแพรว่านั้นเพิ่นจะแบ่งแบ่งให้กินทุกอย่าง โชคดีตรงนี้แหละพี่น้องจะแบ่งให้กินทุกอย่างเลยจะแบ่งแบ่งปันให้ทุกอย่างซื้อขนมหรือว่าอีหยังก็แล้วแต่แม้แต่เป็นขนมแม้แต่เป็นน้ำเป็นหยังเนี่ย โดยเฉพาะนายผู้หญิงของแพรว่านะ เวลาที่เพิ่นออกเพิ่นซื้อหยังมานี่ก็แล้วแต่เพิ่นก็ต้องซื้อมาเผื่อโลดซื้อมาแบ่งแบ่งไว้ให้แพรวาเลย อันนั้นซื้อมาแบบของแพรวาอันหนึ่งเลยคือแยกเลยนะแยกเลยทุกคนซื้อมาเผื่อเลย อันไหนก็เป็นแบบเดียวกัน ถ้าร้านขนมร้านดังๆ ต่อให้เป็นครัวซองอเมซอนอะไรอะไรก็แล้วแต่คือที่มันราคาร้อยกว่าบาทขนมอะ น้ำนมเนยอะคือจะแบ่งเลยนะ จะซื้อมาให้เลยนะ ไม่มีคำว่าจะเอาร้านอื่นก็คือร้านเดียวกันก็คือแบ่งไปเลย คนละชิ้นเลย เพิ่นสิดูแลแบบนี้นะคะ พี่น้องบ่เคยแบบ เลือกแบ่งชนชั้นวรรณะ กับข้าวกับน้ำนี่คือกัน ถ้าว่าซื้อมานี่ แกะใส่ถ้วยใส่ชามนี่ กะสิให้เฮาตักกินเลย ตักแบ่งกินเลย มาตักเอาเลย แบ่งกินเลย กินเลย กินก่อนแล้วก็คือตักเอา แบ่งเอา นี่นะคะ ความโชคดีของน้องแพรวาเนาะและกะ น้องแพรวากับน้องสมศรีนี่โอ้ยเป็นถือว่าเป็นคนที่โชคดีและมีบุญวาสนานะคะ ทุกคนเนาะ ที่ได้ความฮักความเมตตาจากเจ้านายและก็คนรอบข้าง บางคนบอกว่าแพรวาเธอโลกสวยเกินไปโน่นนี่นั่นนะ ไม่รู้หรอกว่า อ่า คนที่เขาย่ำแย่ก็มีก็มีนะ ทุกคนเนาะแต่ว่าแพรวาก็ต้องอ่าเว้าในสิ่งที่แพรวาเห็นนะคะ หรือว่าในสิ่งที่ประสบผลปัญหาแต่ถามว่าเรื่องการทำงานล่ะ มีอุปสรรคไหมแพรวากลับมองเป็นเรื่องธรรมดานะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่า ไม่มีงานไหนที่ไม่มีอุปสรรคเนาะในการใช้ชีวิตนะ ในโลกใบนี้ไม่มีเลย เห็นไหมแค่แพรวาให้อาหารเต่าอะเต่าก็ยังมีอุปสรรคในการที่จะกินอาหารนะทุกคนมันก็ต้องแย่งกันกับปลาใครได้ ก็ได้กินน่ะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้กินน่ะ ได้กินน้อยได้กินเยอะก็ว่ากันไป มันก็ต้องมีอุปสรรคทุกอย่างในโลกใบเนี้ย ล้วนมีอุปสรรคหมดแหละ เนาะทุกคนโอเคค่ะ ในการให้อาหารปลาครั้งนี้นะพี่น้องแพรว่ากันระบายความรู้สึกเนาะ แพรว่ากันนั่งระบายความรู้สึกเนาะแบบมันมีความแบบตื้นตันใจนะทุกคนเนาะในการที่แบบว่าเจ้านายหันเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเฮาขนาดว่าบ่ค่อยได้เว้านะคะ แค่พูดเรื่องการทำงานเนี่ยคือ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าถ้าเจ้านายถามเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย เจ้านายไม่เคยมองเราว่าเฮ้ยเศรษฐกิจที่ลาวไม่ดี เรามีลูกน้องคนลาวอ่ะ อ่าเราก็ต้องใช้งานเขาหนักๆ เพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกหรอก เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่อยากจะกลับไปที่ลาว เพราะว่าเศรษฐกิจลาวไม่ไม่ดี เศรษฐกิจลาวมันอ่าเศรษฐกิจลาวแย่นู่นนี่นั่น แต่กลับตรงกันข้ามนะคะ เชื่อบ่ตรงกันข้ามแนวใดคือเจ้านายบ่ได้คิดแบบนั้น เจ้านายพัดคิดแบบว่า โอ้ยลูกน้องเฮานี่ลำบากเนาะหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะทุกคนหนีร้อนมาพึ่งเย็น แฮ่งดูแล แฮ่งซอย แฮ่งเอาใจใส่แฮ่งแบบว่ามีหยังก็คือแบ่งปันให้แนวอยู่แนวกิน อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะทุกคน นี่แหละเขาบอกว่า สิ่งที่เราโชคดีของการถือหวยคือเราได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีในการใช้ชีวิตนะทุกคนบ่มีอิหยังดีไปนอกจากการอ่า พ้อกัลยาณมิตรหรือว่าพ้อเจ้านายที่ดีพ้องานที่ดีพ้อแบบบุคคลรอบข้างที่ดีแพรวาเชื่อเลยว่าถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆอะ เนี่ยเหมือนแพรวาได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆเนาะสะอาดสะอ้างทุกคนจิตใจก็สะอาด <laughs> ความคิดก็ร่มรื่นการใช้ชีวิตก็สะดวกสบายแล้วก็ เฮาก็จะเว้าแต่เรื่องดีๆนะพี่น้อง <laughs> เนาะโอเคเด้อจ้าคลิปนี้พี่นี้แพรวาก็ขอเล่าจบเบิดเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็นี่เลยค่ะนั่งให้อาหารปลา <laughs> เดี๋ยวก็ต้องกลับเข้าห้องแล้วนะทุกคนเดี๋ยวแพรวาจะต้องไป ไปงานเนาะพรุ่งนี้แพรวาจะไปงานไปงานวันอ่ารับปริญญานะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวรับปริญญาพระพระเพื่อนนะทุกคนที่ ที่แพรที่แพรวารู้จักนะทุกคนเดี๋ยวว่าจะไปตรงไหนเดี๋ยวแพรวาจะ อ่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแพรวานำเด้อเนาะจ้ะ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนกระทั่งจบนะคะมีความคิดเห็นแนวใดนะคะก็ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อจ้าน้องแพรวาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้าพนมมือข้างเดียวเนาะจ้าพี่น้องเนาะไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ